ใส่บาตรตอนเช้าครับ วิถีชีวิตของคนอีสานเราก็ยังคือเก่าอยู่เดะล่ะเนาะ คือกันกับ ทางฝั่งพู้นอยู่เดะผมว่า มื้อนี้อากาศดีเนาะ อากาศ บ่ร้อนบ่หนาวเดะมื้อนี้ เพิ่นย่างอ้อมวัดครับมื้อนี้ ส่วนมากเพิ่นก็สิขึ้นมาจากวัดเนาะ ขึ้นมาจากวัดแล้วก็ย่างอ้อมวัดครับ วัดอ้อมบ้านครับ อ้อมบ้านแล้วก็กลับลงไปวัดเนาะ ช่วงประมาณหกโมงนิดนิดนี่ล่ะ แม่ใหญ่เลาใส่บาตรแล้วเลาก็สิเมือเรือนเดะบัดนี้ เมือเรือนแล้วก็ลงไปจั่งหันบ่บัด
ฮะ
เมือเรือนแล้วก็ลงไปจั่งหันบ่บัดนี้
อืม
โอ้
สำคัญแหล้ว
แม่ใหญ่เลาสายบุญเนาะ พายกระแต็บ ภารกิจทุกเช้าของเพิ่นเดะนี่ครับ <coughs> ย่างเดะครับบัดเพิ่นก็ย่างลงไปวัดเดะบัดนี้ ผิงไฟซะก่อน โอ้ เพิ่นเตรียมของเพิ่นสิไปวัด
โอ้ย
โอ้ แนวกินแนวอยาก
หาถ่ายนี่ที่ฉันยกเขาคนจะค่ำ
เขาไสซั้น ได้หยังแหน่ล่ะไปวัด
ต้มเนื้อ
โอ้ ส้ม ตัวนี้ต้มบ่ตัวน่ะ ตัวนี้หยังนี่ โอ้
จ้ะตัวยังคือ
เนาะ โอ้ หลายอย่างหลายแนวเลย ไปแล้วบ่บัดนี้
ไปก่อน อืมไปตัว เมื่อไหร่ก็มันแค่ความหนาว
โอ้ย
เมื่อ ลมวีวีตุ่มหมูตุ่มหมู
เพิ่นน่ะโอ้เพิ่นน่ะก็
จะกี่บ่ล่ม
ไปกันล่ะพู้น
จะเข้าออกมาถึงล่ม ตกไปหน่อย
นะผู้เฒ่าเพิ่นพากันไปแล้วครับ ลงไปใส่บาตรอยู่วัดก่อนบาดนี้โอ้ยไปอั่นจังหันอยู่วัดเด้บาดนี้ อู้วัดก็อยู่ไกลเดะ อยู่กิโลหนึ่งพู้นเดะครับ ย่างจนเมื่อยคือกันอยู่นั่นแหละแต่เพิ่นก็ออกกำลังกายไปนำเนาะ
หายังมาหลาย
<coughs> อ้าวมึงดูครับฝนตกเมื่อคืนตกอยู่หม้องเดียว ไปแล้ว
หนาวเว้ย
พู้นพู้นวัดอยู่สุดหูสุดตาพู้นเดะครับ ผู้เฒ่าบ้านผม แข็งแรงขนาดเดะ สายบุญครับเพิ่นสะสมบุญมา แต่อายุพู้นเพิ่นก็ยังเฮ็ดคือเก่าเนาะ พู้น เพิ่นฝากครับ ผู้เพิ่นบ่ได้ลงไปเพิ่นก็ฝากกับข้าวกับน้ำเนาะ นะ วิถีชนบทเราก็ยังคือเก่าอยู่เดะผมว่า ยังบ่มีความเปลี่ยนแปลงเนาะก็ดีเดะผมว่า